ภาพมุมสูงที่แสดงความเสียหายจากน้ำน่านที่ไหลทะลักเข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองน่านพบว่ายังมีมวลน้ำท่วมขังในเมืองหลายจุดแต่ระดับน้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่องที่ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งทางเข้าตัวเมืองน่านระดับน้ำบนถนนปรับลดลงต่อเนื่องอยู่ในระดับ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรบางจุดต้องใช้เรือในการเดินทางส่วนที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรและเครื่องครัวบนถนนเปรมประชาราษฎร์ในเทศบาลเมืองน่านประชาชนจำนวนมากค่ะทยอยเดินทางมาเลือกซื้อรองเท้าบูทแปรงถุงมือสำหรับทำความสะอาดบ้านหลังจากที่ระดับน้ำน่านในเขตเมืองหลายจุดลดลงสู่ภาวะปกติเราไปรับฟังเสียงของประชาชนกันค่ะ
ทิ้งไว้ใช่ไหม ไม่ได้เปิดไอสัตว์เพิ่งเปิดเมื่อกี้เลย ไม่เมื่อวานอ่ะ
ที่ที่ที่บ้านไม่เป็นไรครับมีแต่ที่ในค่ายครับในค่ายครับ
ก็คือเสียหาย
ครับน้ำท่วมครับน้ำ
แล้วตอนนี้เรามาซื้ออุปกรณ์
มาซื้อมาซื้อรองเท้าครับมาทำความสะอาดครับ ครับ
แต่คือตอนนี้วันนี้มาทำความสะอาดแล้ว
ครับครับครับเพราะน้ำลงแล้วครับน้ำลงแล้วครับครับ
ไปช่วยเขาล้างบ้านเก็บบ้านทำความสะอาดบ้านแถวบ้านเมืองเลนท่าลี่
ครับ
เมืองเลนแล้วก็ท่าช้างพวกท่าลี่ดอนแก้วประมาณนี้ครับ
อ๋อซื้ออะไรไปบ้างวันนี้
ก็ หลักๆก็รองเท้า
เออ
บูทละครับตอนนี้ <laughs> อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ เพราะว่าทางเราก็จะมี สายยาง พวกเครื่องล้างรถอะไรประมาณ
มีนค่ะโบราณสถานสำคัญและแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดน่านซึ่งมีภาพจิตรกรรมฝาผนังปู่ม่านย่าม่านขณะนี้ค่ะระดับน้ำก็ได้ลดลงจากแนวของวิหารแล้วแต่ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังบนพื้นผิวถนนโดยพระภิกษุและสามเณรค่ะก็ได้ร่วมกันทำความสะอาดรอบบริเวณวิหารพบว่าตัววิหารค่ะก็มีรอยแตกร้าวหลายจุด
ทางด้านนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในเขตเมืองน่านโดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่โดยได้ลงเรือนะคะเยี่ยมผู้ประสบภัยที่พักอาศัยอยู่ในอาคารบ้านเรือนที่ชุมชนภูมินท่าลี่ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ต่ำที่สุดของเขตเทศบาลเมืองน่านซึ่งขณะนี้ค่ะยังคงมีระดับน้ำสูงมากกว่า หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรต้องใช้เรือในการสัญจรเท่านั้นโดยได้แจกจ่ายอาหารน้ำดื่มรวมถึงให้กำลังใจประชาชนที่อาศัยอยู่ภายในชุมชนและได้ร่วมกันทำความสะอาดวัดสวนตาลที่น้ำลดลงสู่ภาวะปกติแล้วพร้อมเยี่ยมให้กำลังใจผู้อพยพในศูนย์พักพิงที่เทศบาลเมืองน่านด้วยค่ะ
ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ระบุว่าระดับน้ำในเขตเทศบาลเมืองน่านปรับลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังคงมีจุดที่ได้รับความเสียหายและน้ำสูงกว่าสองเมตรโดยได้สั่งการให้เร่งช่วยเหลือนำอาหารเข้าแจกจ่ายประชาชนที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมสูง ส่วนกรณีที่ทางอุตุนิยมวิทยาค่ะได้ระบุว่าจะมีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดน่านอย่างหนักใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็ขอความร่วมมือประชาชนค่ะยังคงเก็บของบนที่สูงเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นโดยล่าสุดค่ะจังหวัดน่านได้เพิ่มการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำน่านอีกหลายจุดเพื่อเร่งทำให้เขตเศรษฐกิจสำคัญกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกันค่ะ
ก็ถึงบอกว่าเรายังแม้ว่าน้ำระดับลดลงแต่พี่น้องประชาชนก็ยังอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ให้ความไม่ประมาทอยู่นะคะของที่อยู่ในที่สูงก็ขอให้ยังคงเอาไว้อย่าเพิ่งเอาลงมาแต่ว่าบ้านไหนที่พอจะทำความสะอาดได้ในบางพื้นที่ก็สามารถที่จะทำได้เลยแล้วก็เราก็จะสนับสนุนในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ทางด้านนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านระบุว่าหลังจากนี้ค่ะจะเพิ่มการติดตั้งเครื่องสูบน้ำสูบน้ำที่ท่วมขังในเขตเมืองลงสู่แม่น้ำน่านในเขตเทศบาลทั้งหมดเพื่อทำให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนำชุดปฏิบัติการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอเวียงสาที่ได้รับผลกระทบจากน้ำแม่น้ำน่านเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ที่หอประชุมหมู่บ้านหนองแดงหมู่หนึ่งตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านค่ะนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนให้กำลังใจแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยและมอบสิ่งของช่วยเหลือ สองร้อย ชุดและเยี่ยมบ้านเรือนผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอเชียงกลางโดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนำส่วนราชการในพื้นที่ร่วมลงพื้นที่และให้ข้อมูลสำหรับอำเภอเชียงกลางได้รับความเสียหาย หก ตำบล ห้าสิบเจ็ด หมู่บ้านมีผู้ได้รับผลกระทบ สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า คน บ้านเรือนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ หลัง นาข้าว สี่พัน ไร่ บ่อปลาจำนวนมากและถนนอีก เก้าสิบ เส้น คอสะพานค่ะเสียหาย สี่ แห่ง
จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่หอประชุมโรงเรียนบ้านร้องตำบลปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านเพื่อพบปะประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยกว่า สองร้อย รายพร้อมมอบสิ่งของช่วยเหลือสำหรับอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะได้รับผลกระทบจากพายุวิภาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมมีพื้นที่ได้รับความเสียหาย สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อย หมู่บ้าน สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือนล่าสุดนะคะได้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ยืนยันว่ารัฐบาลเห็นความสำคัญของปัญหาอุทกภัยซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขโดยได้มีการแจ้งเตือนประชาชนผ่านระบบ Cell Broadcast ทำให้ลดความเสียหายและได้ดำเนินการทุกทางเพื่อช่วยเหลือประชาชน
กันต่อที่เรื่องของการกวาดล้างยาเสพติดกันบ้างนะคะ ทางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ได้ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด นายจักรพันธ์ทองอ่ำนายอำเภอแม่แตงได้สั่งการให้นายโชคทวีศรีเที่ยงปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงสมาชิกอสอำเภอแม่แตงที่สิบร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่แตงกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลอินทขินชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตั้งจุดตรวจจุดสกัดเส้นทางสายรองเขตติดต่อระหว่างอำเภอเชียงดาวอำเภอแม่แตงพื้นที่เสี่ยงขนยาเสพติดผลการดำเนินงานตั้งด่านตรวจและรีเอ็กซเรย์บ้านเวียงดงบ้านปางกืดสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้หนึ่งรายที่ได้รับร้องเรียนว่าคุ้มคลั่งทำลายข้าวของมีพฤติกรรมลักขโมยสิ่งของสร้างความหวาดกลัวแก่ชาวบ้านผู้ก่อเหตุนะคะได้วิ่งหลบหนีการจับกุมเจ้าหน้าที่ได้ติดตามควบคุมตัวได้ในป่าและได้ตรวจค้นบ้านพักพบอุปกรณ์เสพยาเสพติดและอุปกรณ์อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ตรวจปัสสาวะค่ะก็พบว่าผลเป็นบวกจากการเสพยาเสพติดจึงได้ควบคุมตัวส่งดำเนินคดี
ทางนี้ค่ะอำเภอแม่แตงได้ประสานและบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ